บนถนนสายหนึ่ง ในมาเก๊า ไอ้ตายสิรถมันติดชะมัดย่านแล้วนั่นเนี่ย
ใช่แล้วลูกพี่รถติดจริงๆเลยนะ
ใช่ไม่ใช่ติดเล่นๆติดจริงจัง
ฮะ ใครรับมันเข้ามาวะเนี่ยอาเฉินกิจการเราเป็นยังไงบ้างวะ
ฉันจะบอกให้ฟังนะตอนนี้เหตุการณ์ที่มาเก๊าไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่
เฮ้ย
มือถือลูกพี่
งานเข้ากูละ
อืม
จ้ะ
ทำหน้าบูดเป็นตูดลิง
อุ้ยถ้าจะงานใหญ่
เออลูกพี่เขาว่ายังไงบ้างอะ
นั่นสิว่าไงบ้าง
ไม่ได้การแล้วล่ะเว้ยตอนนี้อาซอโทรมาบอกว่าที่บ้านน่ะน้ำไม่ไหล และฉันก็จะต้องไปจ่ายค่าน้ำให้อาซอตอนนี้เลยละเว้ย
แต่ตอนนี้ยังไง
เฮ้ยแกไปเอาเฮลิคอปเตอร์มารับข้าไปเดี๋ยวนี้
พอถูกยิงตกไปแล้วนะลูกพี่
จะไปยากอะไรเล่าแกก็ไปท่าน้ำเดี๋ยวไปหยางโจกลับมากำเตามารับข้าไปสิ
โอ้ นั่น โอ้
วะเข้าใจไหมเล่า
ไม่ทัน เช้าพอดีลูกพี่
โอนเงินเสร็จแล้วครับลูกพี่
ฮะเอ็งทำได้ยังไงวะอาเฉิน
เขาพบว่าเดี๋ยวนี้ KBank เขามีบริการทำธุรกรรมการเงินผ่านทางมือถือสามารถโอนเงิน
โฮ
เช็คยอด
โฮ
ตรวจสอบบัญชีและจ่ายค่าน้ำค่าไฟได้ด้วย
เฮ้ย เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงล่ะเนี่ย
นั่นสิ
เพียงแค่ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์จากทาง KBank มาไว้บนมือถือก็สามารถทำธุรกรรมเหล่านี้ได้ทันทีเหมือนมีธนาคารบนมือถือเลยทีเดียว
โอ้โห
ว้าว
อย่างนี้เราก็ไปเที่ยวได้แล้วเฉิน
ใช่แล้วลูกพี่วู้ฮู้
ยอด
เฮ้
อุ้ยต่อไปคงจ่ายตลาดได้แล้วเนี่ย
ย